ผู้ชมทางบ้านของทางเรานะครับ ก็มีข้อสงสัยมีข้อถามหลังไมค์มาพอสมควรนะครับ อีกทั้งมีคลิปให้ดูด้วยนะครับและจะ ครับ ครับพบกันอีกครั้งครับกับ GCS บ้าน kru praeng ครับ หลังจากที่เราออกรายการไปแล้วนะครับเก้าตอนนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีคนสนใจว่ามีโจทย์มากขึ้น นอกจากมือเปล่าและอาวุธแล้วใช้มีดแล้วเนี่ยจะทำยังไงกับถ้ามีการจี้ด้วยปืนทำร้ายด้วยปืน อันนี้เป็นโจทย์ที่เราเราก็หวั่นใจตลอดว่าเราไม่อยากทำให้ให้เห็นง่ายๆเพราะว่าสิ่งนี้เป็นอันตรายมากกับการที่คนที่ ไม่ได้ฝึกฝนจริงจังมาหรือว่า จิตใจไม่ถึงนะครับเพราะมันอันตรายมากมันเร็วมากนะครับ ทีนี้แต่ถ้ามีการถามขึ้นมาถ้าเราไม่ไม่ไม่แก้ให้ให้ตามคำถามซะเลยเหมือนเราปิดคำถามปิดความรู้ไป เราก็อยากแนะนำบางส่วน บางเทคนิคที่ อาจจะช่วยชีวิตคุณได้ หรือแก้สถานการณ์จากร้ายกลายเป็นดีได้ หลังจากคุณไม่มีทางเลือกแล้ว รู้ดีกว่าไม่รู้นะครับ ให้ตั้งใจฝึกอย่างชำนาญเราจะเสนอวิธีง่ายๆครับเพราะ จี เอส ภาคนี้เป็นการเสนอแบบง่ายๆสำหรับคนที่ไม่ฝึกอะไรเลย ก็ฝึกง่ายอยู่ใช้ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะลองดูว่าวันนี้จะมีการจี้ข้างหน้าจะทำไง ครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการถ้าเราถูกจี้ด้วยอาวุธปืนข้างหน้าหรือหรือว่าประสงค์อะไรข้างหน้า เราจะแก้ไขยังไงนะครับ ครับวิธีการนะถ้าคนทั่วไปจะไม่จี้ติดตัวนะครับ มันจะระวังตัวมากเพราะฉะนั้นเราต้องดูว่าเออบางทีเกิดเกิดได้เพราะว่าทีเขาเมามั่งหรือสถานที่ไม่อำนวยที่มันแคบอยู่แล้ว แต่ถ้าส่วนมากจากจี้ไกลอันตรายมากเพราะฉะนั้นเรามีอะไรก็ยอมเถอะอย่าไปสู้ครับถึงจี้ใกล้ก็ยอมนะครับ อย่าไปคิดว่าเราจะสู้เขา ดูอาการแล้วเขายิงเขายิงเราตายแล้วครับทันทีเลย แล้วก็ยอมทุกอย่างเรามีทรัพย์สินให้เขาไปยินดีให้ผมไม่แจ้งตำรวจยอมทุกอย่างครับพี่เอาเลยเราจะใช้หยุดยาระหว่างนี้เราก็ประหยัด ยอมยอมครับผมมีครอบครัวผมผมไม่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 สู้ไม่แจ้งความครับพลิกจังหวะได้ลงเลยครับเราก็ขึ้นมาเราสามารถเตะได้นะครับทำได้แบบนี้นะครับ ดูก่อนนะครับว่าวิธีการเนี่ยพอรู้เข้าใกล้แล้วเราต้องอะไรแรกคือต้องพ้นก่อนในการปัดตัวปั๊บพ้นเลยพร้อมกันอย่าปัดนี้มันตุ้มแล้วครับคุณต้องหนีปั๊บพร้อมเลยออกไปถ้าได้แล้วจังหวะเนี้ยคุณได้พ้นอาวุธแล้วแต่คุณต้องสืบไวกับไวปั๊บปุ๊บปุ๊บพลิกกลับมาทันทีทันทีบิดเข้าไปนะออกปั๊บปุ๊บปุ๊บบิดเข้าไปเนี้ยบิดจะหมุนทันทีแล้วนั่งลงปั๊บจะหักเห็นไหมน้ำหนักตัวของคุณหักเสร็จแล้วตกปืนออกมาแย่งนะครับอันนี้เคาะได้ออกมาฉากเตะทืบได้เต็มที่อันนี้คือเป็นของเราแล้วนะครับนั่นคือเนี้ยอันแรกคือให้ตัวเองพ้นวิถีกระสุนโดยที่ไม่ใช่หลบเนี่ยจะตามเห็นไหม ให้มาตามแล้วใช้มือที่มีตบก็ออกมาแล้วนะพ้นแล้วพ้นมาจากการก้าวก็ได้ไม่ก้าวสองมือเราพ้นพ้นเลยที่ตัวพ้นพ้น ออกพลิกกดลง มันจะดีเป๊ะเลยอันนี้ฮะไม่ได้เลยนั้นเนี่ยถ้าเราได้ตรงนี้เราจับได้แล้วเนี่ยแม่นแล้วเนี่ยก็ปืนไม่ยากก็ตัวอยู่ห่าง มันลูกไม้ก็ใช้ได้มากมายในการหักการทุ่มมากมายนะครับแล้วตรงนี้รู้นะครับว่าจับได้แล้ว แต่วิธีนี้มันจะง่ายสุดในการเล่นเพราะเราใช้หนักตัวเราจะก้าวทุ่มหักล็อกปั๊บพลิกลงมาตรงคุณก็ได้แล้วตีเข่าหักอีกโทษทีครับเนี่ยสามารถที่จะแก้ได้หลายๆลูกใช้ในงานได้หรือเข้าไปถึงแล้ว จี้ปั๊บทิ้งตักรวดก็ได้เนี่ยมันเร็วกว่าปั๊บหักลงปั๊บจะเร็วนะมันจะเร็วขึ้นอีกทีนี้ให้ชำนาญขึ้นก็ได้ มันมีหลากหลายในการใช้ตรงนี้ให้รู้ว่าเราฝึกง่ายๆก่อนตามนิยามของ GCS ภาคแรกนะครับเราตอบคำถามง่ายๆแล้วให้คนทั่วไปสามารถเข้าถึงได้อันนี้วิธีของเรานะครับผม นะครับอันนี้คือนะครับ จากอาการเมื่อกี้นะครับเข้ามาด้านข้างเราพอดีเพราะเมื่อกี้อันแรกเป็นลักษณะการจี้ด้านหน้าด้านข้างก็จริงๆแล้วคนจี้อ่ะถ้ายิงก็ยิงเลยเหมือนกันปกติระยะก็เช่นกันแต่คนจี้ด้านข้างเนี่ยจะประมาทนึกว่าเราไม่เห็นแล้วก็อาจจะนึกว่าเราเสียเปรียบทำอะไรไม่ได้แล้ว เป็นโอกาสดีของเราอย่างหนึ่งคุณสังเกตไว้เพราะเข้าด้านข้างเนี่ยเขาจะจี้ประมาณนี้ได้แล้วเพราะว่าถ้าไกลเราไม่รู้ใครจี้อยู่ไหนไม่รู้นะเราที่จริงเราสามารถคนฝึกจะรู้ว่าเราสามารถฝึกสายตาเห็นเกินร้อยแปดสิบอยู่แล้วนะเกินไปแล้วเพราะนั้นเราเห็นว่าเนี่ยเรารู้แล้วมุมเนี้ยมันมันจะง่ายกว่าด้านหน้าซ้ำเพราะเป้าเราบางขึ้นมาคุณแค่ยกตัวหนีก็ปัดทันทีนะพ้นแล้วคุณก้าวเท้าก็สับโป้งสับศอกเขาทันทีพอจบแล้วพอเป้งหักแขนปั๊บลงลงแล้วปั๊บกดต่อหักได้เลยนะ มันสามารถทำได้ต่อเนื่องแล้วก็ปลอดภัยนะครับหลักเดียวกันคือคุณต้องปัด ปัดอาวุธเนี่ยให้พ้นจากตัวเรามันง่ายขึ้นโยกเนี่ยมันง่ายขึ้นในการโยกโยกปั๊บเห็นไหมโยกปั๊บเนี่ยคุณสามารถที่จะเตะปั้งปั้งมันได้หมดแล้ววิธีการสามารถใช้ได้แล้วก็เนี้ยสับต่อให้มันหลุดให้มันงอเข้ามาสับปั๊บมันจะงอหักหักลงพลิกปั๊บกระดูกตามนี้หรือจะกดต่อไหมปั้งเนี่ยเรากดได้หมดกระทืบต่อได้หมดกดปั้งหักขึ้นมาเนี่ยเราซ้ำได้ เต็มที่อันเนี้ยเพราะมุมของเราแล้ว นะครับควบคุมไม่เสร็จตรงนี้ เราค่อยออกมายืนถือปืนโอเคจะคุมก็ได้หรือเราได้แล้วแต่เรานะครับ วิธีการนี้หลักเดียวกันนะครับใช้ง่ายๆโดยการแค่ปัดพ้นจากตัวเรา นะครับ ที่เมื่อกี้ก็เป็นการสาธิตเทคนิคนะ เล็กๆน้อยๆนะครับให้รู้เทคนิคพอช่วยตัวเองได้แล้วก็ถ้าตั้งใจฝึกฝนจริงจังก็สามารถใช้งานได้นะครับตรงนี้เหตุการณ์เหล่านี้อาจจะไม่เกิดประเทศไทยง่ายๆเพราะมันพกปืนกันน้อยแต่ปัจจุบันก็ไม่แน่นะครับแต่ต่างประเทศมีเยอะอันนี้เราทำเพื่อเป็นวิทยาทานสำหรับทั่วโลกนะครับที่เอาไปใช้ได้ตรงนี้แต่แนะนำว่ามาฝึกกับผู้ชำนาญการดีกว่า ระยะจังหวะการใช้แง่มุมมันจะมีหลากหลายในการเรียนรู้แม้จะเห็นการพลิกเหลี่ยมง่ายๆสั้นๆก็จริงแต่ว่ามันมีรายละเอียดในการ อธิบายปลีกย่อยอีกพอสมควรตรงนี้ครับเพราะฉะนั้นถ้าสนใจการฝึกเพิ่มเติมฝึกให้พิเศษมากขึ้นนะครับจากเรานะครับก็สามารถมาที่บ้านเราใน GCS บ้าน kru praeng ที่บ้านบุญส่งทาวน์ทาวน์กรุงเทพมหานครครับสวัสดีครับที่น่าเจอครับ ตกนะครับก็ติดแล้วติดศอกแล้วอันนี้สามารถสามารถจะหักได้ถ้าเราเป็นที่ใช้ที่ยากขึ้นง่ายหมดไงก็ลงแต่ว่าเราไม่อยากทำอย่างนี้เพราะมันยากไม่แต่ว่านะครับเราใช้ดึงผมไงก็ต้องลงปั๊บเราจับแล้วกระโดดปั๊บมา
เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นปัจจุบันตำรวจเนี่ยถ้าเราเคยชินกับการ
ปั๊บเราจับปั๊บไงก็ต้องลงอยู่แล้วติดปั๊บลงแล้วต้องคล่อมคล่อมหักได้หักได้เลยนะวิธีการสามารถใช้ได้หลายแบบจะบอกแล้วรู้ออกจะหักไปแล้ว
ที่เราเรามีสติอยู่แล้ว หรือเราฝึกมาพอสมควรเนี่ยนะ มันจะเกิดปฏิกิริยาการจี้หลายแบบนะครับ จะมาใช้คือปัดนอกเขาเนี่ย
วิธีหักได้หมดแขนขาพลิกได้หมดนะสามารถใช้หมดหักเหลี่ยม
แบบกายวิทยาเนี่ยปัดนอกพยายามปัดนอกแต่นี้
กดมันหักได้อยู่แล้วนะครับใช้เหลี่ยมของเรา
ถ้าปัดนอกคือปั๊มเลยก็ได้ใช่ไหม
มันยาก